ก็มีหมายเรียกท่านทั้งสองและแพทย์ตำรวจอีกหลายคนนะ
อืม
ไปให้การ ซึ่งผมก็เชื่อว่า ศาลคงถามอ่ะทำไมกล้องวงจรปิดเสีย180วัน มีการเอื้อประโยชน์ต่อคุณทักษิณ เข้าห้อง ICU หรือเปล่า หรือนอน180วันเขียนใบแพทย์ยังไงเนี่ยมันอยู่ในความดูแลของแพทย์ใหญ่ทั้งสองคนนะครับ
อืม
นี่ท่านผบ.ตร.บอกว่าพักใบอนุญาตประกอบวิชาชีพแพทย์ ฟังแล้วก็ตลกอ่ะเพราะว่าผู้ช่วยผบ.ตร.เนี่ย ท่านก็ถูกสั่งพักโดยแพทยสภาอยู่แล้ว หมายข้าราชการมาตรา137ข้าราชการผู้ใดมีกรณีกล่าวหาหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่า หย่อนความสามารถในอันที่จะปฏิบัติราชการบกพร่องในหน้าที่ราชการ
อืม
หรือประพฤติตนไม่เหมาะสมกับตำแหน่งในอันที่ปฏิบัติราชการผู้บังคับบัญชาตั้งแต่ผู้กำกับหรือเทียบเท่าผู้กำกับขึ้นไปเห็นว่ากรณีนี้มีมูลก็หมายความว่าผบ.ตร.ซึ่งเหนือกว่าใช่ไหมครับ ให้ผู้นั้นรับราชการต่อไปจะเป็นการเสียหายแก่ราชการก็ให้ผู้นั้น ก็ให้ผู้มีอำนาจดังกล่าวสั่งตั้งกรรมการสอบสวนโดยไม่ช้า
อืม
นะครับหรือถ้าเห็นว่ามีความผิด สมควรให้ออกราชการก็ให้สมควรออกราชการไว้ก่อน นะครับไปดูอีกมาตรา131บอกข้าราชการผู้ใดมีกรณีถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงจนถูกตั้งกรรมการสอบหรือต้องหาว่ากระทำความผิดอาญาหรือถูกฟ้อง เว้นแต่ความผิดและประมาทลหุโทษเนี่ยครับ ก็มีผบ.ในระเบียบกตร.ก็บอกว่า ให้ผู้บังคับบัญชามีอำนาจสั่งพักราชการหรือให้ออกราชการไว้ก่อนเพื่อรอการสอบสวนทางวินัยได้ ผมก็เลยคิดว่าด้วยความเป็นห่วงท่านผบ.ตร.นะครับ ท่านได้โปรดปฏิบัติหน้าที่ในการสอบวินัยอย่างเร็วแล้วก็พิจารณาว่าจะแต่งตั้งโยกย้ายได้หรือไม่
อืม
โดยหลักปฏิบัติของ การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยถ้าผู้นั้นถูกปปช.สอบ ผู้นั้น ถูก พักใบอนุญาตอะไรก็แล้วแต่เช่นสภาทนายพักใบอนุญาตก็ยังทำหน้าที่ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตำรวจแม้จะเป็นแพทย์แต่คุณเป็นตำรวจคุณกำกับดูแลโรงพยาบาลตำรวจคุณเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.กำกับดูแลโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย เรียกเอกสารเวชระเบียนก็ไม่ได้เรียกกล้องวงจรปิดก็ไม่ได้
อืม
ใช่ไหมครับ มันก็ไปเข้ามาตรา50ว่า ผู้ใดไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการกระทำหรือไม่กระทำการของข้าราชการตำรวจอันมิชอบหรือพบเห็นข้าราชการตำรวจประพฤติปฏิบัติไม่เหมาะสมเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์ของตำรวจกระทำผิดวินัยหรือละเมิดประมวลจริยธรรมและจรรยาบรรณตำรวจให้มีสิทธิ์ร้องเรียนต่อกรตร.ตามหลักเกณฑ์ที่กรตร.กำหนด
อืม